ไป
อะไรกัน
เฮ้ยจิระวังมันไหลโผล่ขึ้นมามึงไปเห็นไหมเห็นไหมมันเดินมาหรอก
วันนี้ไม่ใช่สงกรานต์นะเว้ย
นี่ ดูข้างหน้าดูข้างหน้าด้วย อุ้ยคนที่เขาเต้นอยู่
โอ้อุกะอุกะมั้ง
เอออุปกรณ์เท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาททั้งหมดพันห้าห้าสิบอะ
เสือจะกัดเขาอ่ะ
แม่อ้อย
เสือ
ตอนนี้ค่ะอะไรเรือข้างหน้าเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ไกด์ไกด์ ไกด์ถือแล้วก็คอยอธิบายหน่อยครับว่าวันนี้ข้างหน้าไปเลยให้โค้ชถ่ายให้โค้ชถ่ายให้
ตอนนี้ข้างหน้ามีเอ่อ
อยากนั่งหน้าเพียมั้ง
เป็นทางยาว
ไม่ได้ดิ
ไปป่าอเมซอนนะครับ
ทำไม
มันนั่งเบียดไงเดี๋ยวนั่งไม่สบายเห็นไหม
อันนี้เป็นเรือไททานิก
รู้สึกเป็นเรือไททานิกอะครับ
ว้าว มันจมเหรอครับพี่
ครับ
อ๋อ
เราไม่ได้นั่งบนเรือนั้นครับเราไม่ต้องกลัว
ถอดแมสได้มั้งเนี่ยอ้อยมันมีแต่เรา ถอดแมสได้นะเด็กๆมันมีแต่เราลูก ไม่มีใครบอกอุ้ยจิ จิ ไป
โหลิงนี่ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกใช่ไหมครับ
เปล่าครับลิงเกากะครับ
ใช่ครับ
อะไรนะ
ลิงเกากะครับไม่ใช่
ฟูจิกับโชกุนหันมาหน่อยลูกถ่ายรูปกับลิงโชหันมาหน่อยหันหน้ามาให้โชเลย
อาเกาอูกาใช่ไหมครับ โอ้ยลิงครับ
จีระวังมันลงมาหาจีนะอุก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 ะ เอ้ยเยี่ยวใส่หัวไอ้จีมันเลยจีหวัดดีมันไหมอะ จีหวัดดีมันไหมไหม
อย่ามันกระโดดลงมานะ
ไอ้จีมันหล่นลงมาเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นลำโพงที่สู้ชีวิตมากอ่ะ ฮัลโหลข้างหน้า
ฮัลโหล
ลำหน้าลำหน้างูโชว์ จีงูของพี่ นี่
มองเห็นเปล่า
เห็นครับ
อ่ะของจริงอ่ะ
เออดิ อืม
ฮัลโหลพี่ทุกคนอยู่ไหมครับอ๋อ
ว่านี่ตอนนี้มีคนเดินป่าด้วย
ใช่ตอนนี้มีคนมาเดินป่าด้วย
ไกด์ครับข้างหน้าจะเป็นอะไรต่อครับ
ครับ ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ดูรีวิวมา
<laughs>
อ๋อมันจะเป็นบ้าน
เออจีนำเสนอแล้วต่อไปเป็นอะไรครับ
ของใครก็ไม่รู้
บ้านทรงไทยครับ
ครับ
นี่มีช้างแล้วนะครับเราดูโชว์ช้างกันแล้วนะครับวันนี้ใครว่าเราไม่ได้ดูโชว์ช้างอ่ะแมทออกเลยเริ่ม
เฮ้ยทุกคนครับ ช้าง ไก่ครับ
ทำไมอ่ะ
ครับ ช้างไม่ทำร้ายเราหรอกครับช้างแค่พ่นน้ำใส่
อ๋อ
มาแล้วครับเนาะพ่นน้ำใส่จีมันเลยครับเอ้ยไอจี
ครับ
ไอจีโดน ไอจีโดนแล้วแมวไอโดน ช้างมันเยี่ยวเฉยๆครับ
มันดูดน้ำ
อุ้ยมีแมลงนะโป้
แมลงช่างมันลูก
ฟัง เขา
แมลง
อ้าวมันพ่น
แมลงจิงโจ้
ไกด์ครับข้างหน้ามันจะเป็นบ้านเหรอครับ
ไม่ครับชนเผ่าอะไรครับให้เฮียตั้งชื่อเลยครับมันคือชนเผ่า
ชนเผ่าอักอักอุกอุกครับ
ชนเผ่าวอเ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 อ
ชนเผ่า อุกอักอุกอุกครับ
ไหนหันมาบอกม้าเด้ชนเผ่าอะไร
ชนเผ่าอุกอักอุกอุก ปุกลุก
โอนสับปุ๊กลุก
ตึ้ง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 มา
เฮ้อเฮ้อ
ว้าว ขอข้าวหน่อย
อุ้ยจีคุยกับเขารู้เรื่องเหรอ เขาถึงขยับมือให้จีอ่ะ
ทุกคนหันหน้ามา
อู้อู้ แม่อ้อยเรียก
เธอ
โอ้
จี
เธอหันหน้าเธอเปิดหมวกหน่อยเธอเปิดหมวกหน่อย
จี จะเปิดหมวกเลย เอ๊ะเธอทำท่าหล่อ
ขอกินมั่ง เฮ้ยกินคน
เจงู เจงู
จี จีจี
ก็ไม่ให้
งูมันใหญ่ขนาดนี้วะ
โอ้ยโอ้ยมันพูดเลยแม่
มัน
เนี่ยมันกัดจนปากเลือดออกเลยเหรอ อุ้ยจีเอาแล้วเว้ย
มันน่าเป็นไรทำไมน้ำปุดๆอ่ะ
ขนาดเป็นไรครับทำไมน้ำมันปุดๆโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับมันต้องไปแรงครับ งานงอกครับงานนี้ โอ้ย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  โอ้ยมือไม่โดนตรงนี้
อุ้ยนั่งไงนั่งไงทางข้างหน้าทำอะไรอ่ะ
โอ้ยจีหมูป่าหมูป่าที่มึงบอกว่าหมาเป็นหมูป่าไงมึงตายแน่ โอ้ยมันมาทางไอจิ กลัวเปล่า หันมายิ้มกับกล้องดิ
ไม่กลัวเลยครับเพราะมันเป็น
เออ จีนี่ตัวอะไรที่เมื่อกี้เราเจอ
แข็ง อะไร แรด
เอ้ยมันกินอะไรอยู่
กิน
Watermelon
watermelon ขอกินมั่งมันเยี่ยม น่ากินอ่ะ อยากกินนะมั้ย
อุ้ยโบโบ
ว้าว
เดี๋ยวคนติด